ค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่องตะวันหันษาเราพาทุกคนทุกท่านมาอัปเดตรถเข้าออกในบขส.สุรินทร์ช่วง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที ถึงเวลาเที่ยงนะทุกคน ก็เราเก็บมาจะไปจากทางทิศใต้นะคะตอนนี้รถขอนแก่นก็รอ รอรับผู้โดยสารออกตอนเที่ยงนะคะ คือบรรยากาศในบขส.ช่วง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะในวันนี้นะคะ นี่คือจุดพักผู้โดยสารด้านทิศใต้นะคะทุกคน นะคะ ฝั่งนี้ เตรียม ตีตั๋วรถขอนแก่นรอบเที่ยงนะ อันนี้ก็จะเป็นรถตู้สุรินทร์สนมนะคะ รถในตำนานนะคะทุกคนเหลืออยู่คันเดียวนะคะ สองแถวเขียวเขียวเหลืองในตำนานนะคะ สุสนมสุรินทร์นะคะเหลือเหลือรถในตำนานหนึ่งคันนะทุกคน ก็ผ่านบ้านแอดมินนะคะคันนี้นะคะ ค่ะทุกคนเพื่อนๆ เอฟ ซี ถ้าเราจะเดินทางไปอำเภอสนมก็จะมีรถช่วงเช้าก็จะมีรถตู้หนึ่งคันนะคะ แล้วก็กลับช่วงเย็นนะคะ รถตู้เช้าเย็นแล้วก็มี รถสนมสองแถวในตำนานนะคะ เขียวส้มนะคะ วิ่ง หนึ่งคันแล้วก็ออกเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะก็เหลืออยู่หนึ่งคันรถสนมนะคะรถ รถโบราณนะคะ รถตั้งแต่ แอดมิน อายุสิบ สิบขวบนะเพื่อนแม่เนี่ยก็จะเห็นรถนี้แหละสองแถวนี้แหละนะคะ ก็จะเป็นรถปหนึ่งราชสีมาสุรินทร์นะคะ ก็รอเทียบออก อยู่บขส.สุรินทร์ จุดพักผู้โดยสาร นะคะ แล้วเราจะไปเก็บฝั่งรถเข้าฝั่งทิศเหนือนะคะทุกคน นะคะ ฝั่งรถตู้นะคะฝั่งนี้เนาะ สุรินทร์จอมพระท่าตูมรัตนบุรี นี่ค่ะ เอ้า รถกระโพทำไมออกช้าวันนี้นะ ต้องถามโชเฟอร์ละ เปลี่ยนเวลาออกหรือเปล่าเพื่อนก็จะมีรอบห้าโมง ไปแล้วรถตู้นะคะ สุรินทร์จอมพระกระโพ มาถึงสามโมงอันนี้ก็จะออกเที่ยงหรือเปล่านะคะทุกคนเนาะ หนึ่งคัน สองแถวไป ไปกระโพไปบ้านช้างนะคะ รถร้อยเอ็ดกำลังเข้ามานะคะ ร้อยเอ็ดเมืองสวงสุรินทร์มสอง เข้าบขสนะคะช่วง สิบเอ็ดนาฬิกา สามสิบนาทีนะคะ ไปแล้ว วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันสุดท้ายของเดือนพฤษภาคมนะคะ อัปเดต รถเข้าออกเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบห้านาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกานะคะทุกคน นี่ก็จะมีรถสองแถวเข้ามานะคะ สลักใด ฝั่งนี้ฝั่งขาเข้าบขส.สุรินทร์นะคะ เข้าประตู ทางเข้าด้านทิศเหนือ วันนี้บรรยากาศก็ ปลอดโปร่งดีนะคะทุกคนมีแดดแต่ว่าถึงจะดูว่าฟ้าสลัวสลัวแต่ก็มีแดดตอนกลางวันนะคะ เก็บบรรยากาศในบขส.ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันอัปเดตรถโดยสาร เข้าออกในบขส.สุรินทร์นะคะ คาดออกไปแล้วนะคะสองเจ็ดสี่ นครราชสีมาสุรินทร์ปรับอากาศหนึ่งกหนึ่งสองเจ็ดสี่เบอร์สี่นะคะ กำลังออกจาก บขส.นะคะ นี่ก็คือรถร้อยเอ็ดที่เข้ามาเมื่อสักครู่นะคะเข้ามาเทียบ เข้าบขส.เมื่อสักครู่นะคะทุกคน บขส.สุรินทร์มีบริการรถ แท็กซี่มิเตอร์นะคะ แท็กซี่มิเตอร์ตุ๊กๆนะคะให้บริการ มันก็จะเป็น สุรินทร์จอมพระท่าตูมรัตนบุรีนะคะเข้ามาจอดบขส.นะ สุรินทร์ช่องจอม เข้าเทียบนะคะทุกคน หนึ่งสี่แปดห้าสองหนึ่งเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะ ก็จะเป็น รัตนบุรีสายออกเส้นสีขอรภูมินะคะ รถตู้คันนี้นะคะ รถกระโพ กำลังจะออก จากบขสนะคะทุกคน กระโพนี่วิ่ง จันทร์ถึงเสาร์นะคะทุกคนไม่วิ่งวันอาทิตย์นะคะ ไปเลยนะ แถวกำลังออกไปนะคะท่องแถวกระโปนะคะ กำลังออกจากบขส เดี๋ยวนะทุกคน ไปแล้วนะคะสองแถวเนาะ รัตนศรีขอรภูมิสุรินทร์นะคะ ออกช่วงก่อนเที่ยงนะทุกคน ไปแล้วนะ กับแม่ที่เราก็อัปเดตบรรยากาศรถเข้าออกในบขส.สุรินทร์ช่วง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีถึงเวลาเที่ยงนะคะ ก็ รอรถฝั่งนู้นไม่มีขาเข้าเลยก็คงจะรอรถฝั่งขาออกนะคะ บรรยากาศรถระยองนะคะ เพิ่งเข้ามานะคะทุกคน ช่วงเที่ยงพอดีเลยนะคะ เราก็อัปเดต รถเข้าออกในบขส.สุรินทร์วันนี้จนถึงเวลาเที่ยงนะทุกคน ก็ นี้ก็จะเป็นเที่ยงก็จะเป็นระยองมุกดาหารเข้ามานะคะ เราก็ หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ได้สาระและความบันเทิงจากเราบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องตะวันหรรษาด้วยดีเสมอมาต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันหรรษาได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ โชคดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ